จับเบิ่งได้บ่
โอ้ย จับได้ จับได้ เอ้า ค่อยๆ จับเด้อ อย่าจับแฮงนะ มันเจ็บ
ตาย ตาย อ้าย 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 มันคือดิ้น มันคือดิ้น
เอ้า มันก็ดิ้นแล้ว มันทันได้ตายเนาะ
ป๊าด มันคือใหญ่คักแท้ล่ะอ้าย
ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ ใหญ่บ่
ใหญ่คักใหญ่แน่
เคยเห็นบ่ล่ะ
บ่ ข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ ป๊าด มันคือใหญ่แท้ ข่อยขอจับเบิ่งได้บ่
ฮะ
ขอจับเบิ่งได้บ่
โอ้ย จับได้ จับได้ เอ้า ค่อยๆ จับเด้อ อย่าจับแฮงนะ มันเจ็บ
ตาย ตาย อ้าย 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 มันคือดิ้น มันคือดิ้น
เอ้า มันคือดิ้น มันก็ดิ้นแล้วเนาะ มันทันได้ตายเนาะ
นี่ มันคือดิ้นได้
มันทันได้ตาย มันทันได้ตาย
ป๊าด มันคือใหญ่แท้ จับค่อยๆ หนึ่งเด้อ บ่จับแฮงดอก โอ้ย
จับดีๆ เด้อ อย่าจับไปถืกปากมันเด้อ มันกัดมือเด้
ป๊าด
มันสิกัดมือเด้นั่น
ปากมันคือใหญ่แท้บัดนี้เนี่ยอ้าย
จับดีๆ จับดีๆ ลองเบิ่งแล้ว กัดมือเด้อ จับดีๆ เด้อ
ป๊าด ปากก็ใหญ่ ปากอีหยังมันคือมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ จับเบิ่งแน่เด้อ ป๊าด ปากอีหยัง
จับดีๆ
ปื๊ด มันคือใหญ่คักใหญ่
มันสิกัดมือเด้อ ระวังเด้อ มันกัดมือเด้อ
ยังว่าอยู่เนี่ยอ้าย ป๊าด
นั่นแหละ
ข่อยบ่เคยพ้อเคยเห็น เกิดมาตั้งแต่เกิดมาข่อยบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ มันคือมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้
อยากจับเบิ่งบ่ล่ะ อยากจับเบิ่งบ่
จับ จับ
จับเบิ่ง
ป๊าด
ใหญ่บ่
ใหญ่ ใหญ่
โอ้ย ใหญ่คักแล้วติ
มันคือสิมีแฮงเนาะ โอ้ย มันดิ้นอ้าย มันดิ้น
ว้าย ธรรมดาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
มันใหญ่ มันแฮงเด้เนี่ย
ป๊าด
โอ้ย รอแลกับมันบ่ได้เด้
จับมัน มันยังดีดออก ดีดออกแม่ โอ้ย ป๊าด ตาย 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 มันใหญ่คักใหญ่แน่แท้ บ่ บ่เคยพ้อจักเทื่อ ปากก็ใหญ่ โตก็ใหญ่ มือ
นั่นแหละ โอ้ดี
สิอ่อน
ดี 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 ดี
เดี๋ยว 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 บ่ทันได้จับ อย่าฟ้าวดิ้นแฮง อย่าฟ้าวดิ้นแฮง
เอา จับไว้ เอาจับไว้นะ จับไว้นะ
โอ้ จับ จับ จับ
เอาจับไว้ จับไว้ จับไว้ดีเด้อ
เออ เออ เออ
จับไว้ดีเด้อ จับไว้ดีเด้อ เออ
ป๊าด คือโตใหญ่คักแท้ ข่อยก็สิอ่อน ปากก็ใหญ่ปานนี้นี่
เออ ใหญ่บ่ เออ เออ จับไว้ดีเด้อ จับไว้ดีเด้อ
โอเค โอเค
เออ เออ จับดีๆ
จับแล้ว จับแล้ว
เอา ถือไว้ดีๆ ถือไว้ดีๆ อย่าให้มันหล่นลงน้ำเด้อ หล่นลงน้ำเด้อ โอ้ย มันสิบ่ได้กิน มันสิไปลาบกินมื้อแลงนี่ เออ ไป
ไป ไป
ไป ไป ไป เอาไปแช่น้ำไว้พุ่น โอ้ย